คุณผู้ชมครับผม พวกคุณรู้ไหมว่าผมเนี่ย จะทำอะไรในคลิปนี้ คือคนดูเนี่ยเรียกร้องผมมาโคตรเยอะเลยก็ว่าได้นะผมว่าพี่ครับพี่ครับพี่ทำการแจก Robux ให้พวกผมได้ไหม แน่นอนนะผมวันนี้เนี่ยผมจะแจกสำหรับคนที่ติดตามช่องเรานะครับกดไลค์ของเราแล้วก็เข้า Discord เราเนี่ยนะครับผมอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ถ้าเกิดว่ากดไลค์เยอะเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็มาแจกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยผมจะเซอร์ไพรส์คนดูนะครับทั้งหมดเนี่ย 2,400 Robux ใช่ไหมตั้นใช่ไหม
ชัวร์
ตอนนี้ก็อยู่กับไอ้ตั้นนะคนดูฮะเสียงตอแหล
ผมอยากได้ Robux
เดี๋ยวพี่ให้นะพี่เดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้โอเคไหมน้องรัก
อยากได้เรือลงครับ อยากได้เรือลงเปหน่อยครับ
แต่กูจะให้มึงเข้าโรงก่อนนะตั้นกูบอกก่อนฮะพูดเล่นเอาล่ะคุณผู้ชมครับใครอยากจะได้เนี่ยอย่าลืมเลยกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยอย่าลืมไปใช้คิตตันช็อปด้วยกันวันนี้เขาเป็นสปอนเซอร์คลิปนี้แล้ววันนี้เนี่ยเราทำการไลฟ์สดนะครับผมและเดี๋ยวเราทำการสอนเติมแล้วก็ทำการโอนเงินให้เขานะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า 2,400 Robux เนี่ยจะได้เร็วหรือเปล่านะครับโอเค let's go คุณผู้ชม เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมนี่คนที่ผมมาเซอร์ไพรส์คนนี้เลย นะครับเขาได้รางวัลไปนะครับผมในวันพฤหัสมั้งนะครับผมใช่วันพฤหัสนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์สดก็นั่นแหละเอาง่ายนะครับคุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเขาติดตามช่องผมนะครับแล้วก็คือแบบดูไลฟ์สดนะครับคือนี่แหละคือคนที่ติดตามผมเว้ยนะครับผมก็เลยแจกเนาะใครอยากได้แบบนี้ก็ง่ายๆครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และฝากกดติดตามได้เลยนะครับโอเคน้องชื่ออะไรครับผมน้องตอนนี้ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเติ้ลครับผม
น้องเติ้ลนะครับน้องเติ้ลนะครับก็คือว่าเอาบอกคุณดูไปว่าเรารู้จักกันไหมคือบางคนแบบมันบอกพี่แบบว่าเฟกมันอะไรอย่างเงี้ยพูดไป
อืมไม่รู้จักครับ
เอาง่ายคือผมก็น้องเขาคือเองติดตามพี่นานยังนี่ นานหรือเปล่าหรือเพิ
ก็นานอยู่พี่เริ่มตั้งแต่เริ่มเล่น
่ งมาเตะ
King Legacy อ่ะก็ติดตามเลย
อ๋อ โอเคครับผมก็ถือว่านานนะนี่คินเคซี่ผมก็เล่นมานานแล้วนะครับโอเคนะครับก็น้องเติ้ลก็ได้เป็นผู้โชคดีไปในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู EP หน้าเนาะวันนี้พี่ทำการมาเซอร์ไพรส์เอง 2,400 Robux ใช่ไหมล่ะถือว่าเยอะมากๆเลยนะเองรู้ไหมคือโคตรเยอะ
ครับผม เฮ้ยเยอะอยู่พี่
เยอะเยอะมากแล้วเองจะเอา Robux ไปทำอะไร
ผมก็ยังคิดไม่ออกเลยพี่ว่าจะไปทำอะไร
ใช่นะผมก็เอาง่ายคือก็แล้วแต่น้องเขาว่าน้องเขาซื้ออะไรแล้วแต่เลยนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราเข้าไปในเพจคิตตันช็อปเลยดีกว่านะครับผมน้องว่าเพจนี้ดีไหม เว็บนี้ดีไหม
ผมเคยทักไปอยู่พี่แต่ตอนนั้นไม่มีตังค์ไง
ไม่มีตังค์เลย
เลยไม่ได้เติม
นะไม่ได้เติมเลยโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการมาเติมในวันนี้ให้น้องเขาแล้วกันถือว่าเป็นโชคดีเนาะน้องเนาะโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ร้านคิตตันช็อปเมนะครับผมนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมเราก็ทำการมาซื้อ Robux ให้น้องเติ้ลใช่ไหมครับใช่ไหมน้องเติ้ลหรือตั้นหรือตั้นนะ
เติ้ลนะผมใช่ใช่ครับพี่
เติ้ ลใช่ไหมโอเค โอเคครับวันนี้เราก็ทำการมาเติม ID Pass เองนะครับผมนี่คุณผู้ชมนะก็ทำการเติมเป็นด้านของ540นะครับจะได้ 2,400 Robux เนาะนะครับผมต้องปิดเมลแดงด้วยนะคุณผู้ชมครับเมลแดงแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมี นะครับพรีเมียมใช่ไหมน่าจะใช่หรือเปล่าวะได้ Robux เพิ่มนะครับผม10 Robux นั่นเองนะครับอันไหนไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันโอเคนะครับประมาณนี้เลยมาคุณผู้ชมคือหลายๆอย่างนะครับจะมีเลยเนี่ยซื้อ game pass ซื้อผลปีศาจ map King Piece Blox Fruits มีหมดนะครับตามนี้เลยเนาะหรือว่า All Star ก็มีนั่นเองนะครับหลายๆอย่างเลยเนาะมาดู rate กันได้ตรงนี้เองเอาละเดี๋ยวผมการทักไปนะอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยกดแชร์เพจด้วยละกันดีครับผมนะครับผมอ่ะคือรอบนั้นที่เราซื้อกันไปใช่ไหมล่ะอ่ะวันนี้เรามาซื้อกันอีกรอบเองนะครับผมดีครับโอเค เดี๋ยวเราทักไปนะครับชิวๆไปเลยผมต้องโอนอะไรให้เขาด้วยนะคือแบบช่วงนี้คือแบบว่ามันก็แบบว่าโอนไม่ค่อยมีตังค์อ่ะคุณผู้ชมคือเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเอารหัสน้องเขาเนี่ยใส่นะผมขออนุญาตตัดก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาถามน้องเขาเองเนาะตัวน้องเองเดี๋ยวให้น้องเนี่ยแคปรูปมาว่าRobux เข้าตัวผมแล้วจริงๆนะครับคือบางคนอ่ะอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่อ้นแจกอย่างนี้หรือเปล่าแจกมั่วหรือเปล่าผมไม่ได้แจกมั่วเฮ้ยอ่านเร็วเกินมาละคุณผู้ชมดีครับ ผมสนใจRobux ครับโอเค เดี๋ยวเรามาดู สอง เดี๋ยวนะ10 บาทครับ โอเค ตอนนี้นะครับบริการ ID Pass เนาะโอเคครับมาเดี๋ยวเราทำการโอนไปทางวอลนะครับผมคือโอนเบอร์เลยนะไม่จำเป็นต้องใส่แบบว่านะก็คือแบบ โอนได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นปะโอนได้เลยก็คือผมจะโอน wallet นะครับธรรมดาเลยคุณผู้ชมวันนี้ผมจะไม่สอนเนาะผมจะข้ามขั้นไปเลยดีกว่านะครับตรงนี้นะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมทำการส่งสลิปไปละนะครับ นี่ครับครับผม ส่ง ID เลยไหมครับ โอเค ผมทำการ ส่ง ID Pass ก่อนละกันนะครับผมขออนุญาตตัดไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ย คือจะเห็นรหัสน้องเขาเนาะเดี๋ยวมันยุ่งนะครับโอเคปะเดี๋ยวผมการเอารหัสน้องเขาให้ร้านคิตตันช็อปกันดีโอเคนะครับคุณผู้ชมครับเขาทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่
กว่านะจ๊ะ
น้องตอนนี้เองได้ยังตอนเนี้ยลองบอกคุณผู้ชมดิ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เขาได้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคผมทำการให้คะแนนแล้วกันนะครับผม ร้านดีมากเลยครับโอเค นะครับผม แล้วก็ใส่อีโมจิหน่อย นะครับ คือเรียบร้อยนะครับคือน้องเขาทำการ ได้ Robux ครบเลยใช่ไหม2,400 Robux เดี๋ยวผมทำการขึ้นให้หน้าจอให้เลยแล้วกันเนาะเผื่อใครที่ไม่รู้หรือไงน้องคิดว่าเติมเร็วไหมครับ ก็เอาง่ายคือมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นน้องเนาะประมาณ 5-6 นาทีใช่ไหมที่เรารอกันนะครับก็คือแบบเราส่ง ID Pass ให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำการรอประมาณ 1-5 นาทีประมาณนี้แหละเขาก็เติมเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าร้านเขาเนี่ยมีคนเนี่ยบริการเยอะอยู่นี่นะครับผมก็เลยต้องเคลียร์เป็นคิวเป็นคิวไปเนาะแต่บอกเลยว่าพนักงานเร็วแน่ๆนะผมนะไม่จำเป็นต้องแบบรอนานนะเอาง่ายๆนะผมนะชิวๆนะครับคุณผู้ชมครับโอเคนะครับผมใครสนใจนะครับผมร้านคิตันช็อปนะครับผมทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้วันนี้แล้วก็มาเซอร์ไพรส์คนดูประมาณนี้แล้วกันเองดีใจไหมวันนี้ที่ได้ Robux ไป ก็คือเองก็มาร่วมกิจกรรมเฉยๆใช่ไหมตอนแรกไม่ได้คิดอะไรใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่พี่ผมก็ว่าอายุทำไมมันขึ้นชื่อไอ้นี่ผมวะ
แล้วไงต่อ ฮะ
ผมก็งงอะผมไปดูพอผมกลับไปดู stream ทีนี้ไอ้คนนี้ได้ผมก็งงเลย
โอเคผมก็ยินดีกับน้องด้วยกันนะน้องตั้นใช่ไหมครับเฮ้ยตั้มใช่ไหมเติ้ล
เติ้ลเติ้ล
ใช่ไหม นะครับโอเคมั่วแล้วกูโอเคนะครับผมก็ใครสนใจร้านคิตันช็อปนะครับผมลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน bye bye ครับคนดูครับผม